ศาลา13ร้านของเล่น สวัสดี ฉันชื่อว่าแพน อยากจะเล่าเหตุการณ์บางอย่างที่พบเจอมากับตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องราวเมื่อครั้งที่เริ่มงานใหม่ ฉันมีประสบการณ์ในการทำงานมากมาย ผ่านการเป็นทั้งลูกน้อง และนายตัวเองมาก็มา แต่โดยพิษเศรษฐกิจครั้งนั้น ทำให้ล้มไม่เป็นท่า ต้องฮึดสู้ รีบออกมาหางานประจำทำอีกครั้ง ฉันยื่นใบสมัครไปหลายที่ แต่นานหลายเดือนก็ไม่มีใครเรียกไปสัมภาษณ์ ตอนนั้นบอกกับตัวเองว่า ขอแค่ได้งานทำอะไรก็จะทำ แล้วจึงอธิษฐาน ขอให้มีคนติดต่อมา ก่อนที่จะเผลอหลับไป และดูเหมือนคำอธิษฐานนั้น จะเป็นจริงขึ้นมา เพราะเช้ามา จู่ๆเฮียกราเจ้าของร้านขายของเล่น ที่ฉันได้สมัครงานทิ้งไว้ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ เฮียถามว่า ยังสนใจอยู่หรือเปล่า จากนั้นก็ตกลงนัดหมายกับเฮีย ว่าฉันสามารถเริ่มงานได้เลยในวันพรุ่งนี้ ขออธิบายลักษณะของร้านให้ฟังกันสักนิด ร้านนี้เป็นร้านค้าปลีกขนาดอาคารชั้นเดียว จำหน่ายของเล่นทั่วไป มีทั้งรถของเล่นที่ขับได้จริง รถสำล้อถีบ ตุ๊กตาไขลาน หุ่นยนต์ตัวต่อเลโก้และอีกมากมาย โดยที่ตั้งอยู่ติดกับถนนใหญ่ ฉันเริ่มเข้างานตั้งแต่8 โมงเช้า เลิกงาน1 ทุ่มตรง พอฉันมาถึง เฮียก้าก็แจ้งว่าที่รับฉันเข้ามา จะให้ทำสต็อกอยู่หลังลาน และอาจจะต้องได้ช่วยยกของอยู่บ้าง แต่ไม่หนักเท่าไรหรอก ตอนนั้นฉันอึ้งไปเลย เครื่องที่เขาไม่ยอมบอกเราตั้งแต่ทีแรก พอเริ่มอึกอัก เฮียเหมือนจะดูรู้ ก็เลยขอให้ฉันอดทนทำไปก่อนจะได้ไหม เพราะคนที่ทำสต็อก ไม่มาทำงานหลายวันแล้ว เฮียดูจากประสบการณ์ของฉัน ก็เห็นว่าน่าจะทำงานได้ละเอียด แล้วบอกจะขึ้นเงินเดือนให้ในเดือนถัดไป ไม่ต้องรอผ่านโปร ฉันก็ได้แต่จำยอม คิดว่าเดี๋ยวคงจะลองทำไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเฮีย ก็สอนงานด้วยตัวเองอยู่เพียงครึ่งชั่วโมง แต่ยังมีระบบต่างๆที่เฮียยังไม่ว่างสอน จึงเรียกให้ผู้ชายคนหนึ่งมาสอนแทน จากนั้นเฮียก็ได้เริ่มแนะนำให้รู้จักกับน็อต ที่เป็นผู้ช่วยของเฮีย ทำงานกับเฮียมานาน และพี่เต่า ซึ่งเป็นผู้จัดการร้าน ส่วนพนักงานในร้านก็มีน้องเมย์น้องแอน น้องจิวและปู่ อยู่แผนกแคชเชียร์และฝ่ายขาย หลังจากที่เฮียออกไปธุระ พี่เต่าก็ได้มาบอกว่าที่นี่ เราต้องหยิบจับช่วยกันทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่ปัดกวาดเช็ดถูเพราะไม่มีแม่บ้าน และห้ามให้เห็นว่ายืนอยู่เฉยๆ ที่มันพีคกว่านั้นก็คือ น้องๆในร้าน ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อยู่ไปเดี๋ยวก็รู้ว่าที่นี่ มีอะไรน่ากลัวหลายอย่าง ทั้งของเล่นที่มักจะตกหล่นลงมาเอง รวมถึงอากงปริศนา มาเดินตรวจตราอยู่ในภายในร้านช่วงเช้าๆแต่ไม่มีใครรู้ว่าอากงที่เห็นเป็นใคร เพราะอากงของเฮียกา แกก็ไม่ได้มีหน้าตาอย่างนั้น คนในร้านต่างหวาดกลัวเพราะคิดว่า อากงคงเป็นดวงวิญญาณ แต่น็อตก็พูดสวนขึ้นมาทันควันว่า เดี๋ยวพี่แผนก็กูเอาหรอก น็อตพูดแล้วกั้นคำ ว่าอากงไม่ใช่ผีหรอก น็อตหันมาบอกกับฉันว่า ถ้าพี่เจออากง ก็เดินไปทักอากงได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวแกหรอก แกเป็นคน ไม่ใช่ผี จากนั้นน็อตก็ชวนทุกคนเปลี่ยนเรื่องคุยในทันที ซึ่งฉันก็ยังไม่ปักใจเชื่อใคร และหลังจากน็อต ถูกมอบหมายหน้าที่ให้คอยสอนงานฉัน บอกตามตรงเลยว่า ฉันไม่ค่อยถูกชะตากับนายคนนี้เท่าไหร่ เพราะเขามักจ้องฉันด้วยสายตาแปลกๆหลับหลังเฮียแล้ว เขาไม่ค่อยให้เกียรติ ทั้งคำพูดและการกระทำในช่วงเที่ยงวันนั้น จำได้ว่าขณะกำลังพักกินข้าว อยู่ในห้องสต็อก ก็เริ่มได้ยินเสียง สามล้อถีบของเล่นมันปั่นเข้ามาไกล แล้วหยุดที่หน้าห้องสต็อก ฉันรีบลุกไปดูว่าลูกค้าพาลูกมานั่งลองปั่นหรือเปล่า แต่พอมาถึง ก็เห็นเพียงสามล้อจอดอยู่ ไม่ได้มีใครที่ไหน จึงเดินตามหาล็อกของเล่นใกล้เคียงแต่ก็ไม่เจอใคร พอดีตอนนั้นน้องเมย์เดินสวนมา ก็เลยเล่าให้ฟัง น้องเมย์ถึงกับลูบแขนไปมาด้วยอาการขนลุกและบอกว่า พี่ไม่ต้องตกใจไป อยู่ไปนานๆเดี๋ยวพี่ก็รู้เอง เดี๋ยวคงชินละมั้งพี่ หมายถึงอะไรเราเมย์พี่ไม่เข้าใจ น้องเมย์ก็ยิ้มหน้าเจือนๆแล้วรีบวิ่งหนีฉันไป ฉันก็เดินงงๆ กลับเข้ามาในห้อง ตอนเดินผ่านหน้าห้อง ก็ไม่เห็นสามล้อตัวนั้นแล้ว แต่พอกลับเข้ามาในห้อง ดันมองเห็นว่าสามล้อตัวนั้น มันตั้งอยู่ตรงที่ฉันนั่งกินข้าว ตอนนั้นก็เดินไปตามหาซอกหลืบว่า มีเด็กที่ไหนสนวิ่งเข้ามาในนี้หรือเปล่า แต่ก็ไม่เห็นใคร เลยยกสามล้อวางไว้ที่หน้าห้อง แล้วนั่งจ้องอยู่อย่างนั้น ตั้งใจจะรอดูว่า ใครเป็นคนเอามากันแน่ แต่ปรากฏว่าฉันเห็นเด็กผู้หญิงวัยประมาณ3 ขวบ ถักผมเปีย สวมชุดสีแดงน่ารักน่ารัก เดินมานั่งและปั่นสามล้อตัวนั้นหนีไป ฉันรีบวิ่งตามออกไปดู แต่ฉันกลับไม่เห็นเด็กคนนั้นแล้ว เห็นแค่เพียงสามล้อที่มันกำลังปั่นไปข้างหน้าได้เอง ตอนนั้นตกใจมาก พยายามขยี้ตาและเดินตามไปดูให้แน่ใจ เพราะสามล้อคันนั้น ปั่นเลยผ่านไปอีกหลอกแล้ว แต่กลายเป็นว่าไม่เจออะไร ฉันจึงเดินกลับมานั่งทำงานต่อ ด้วยความรู้สึกกลัว และกังวลเป็นอย่างมาก หลายวันผ่านไป พอเริ่มที่จะสนิทกับกลุ่มน้องในร้าน ทำให้รู้ว่าเมย์แอนจิ๋วและปู ทั้งสี่คนนี้ เพิ่งได้มาเริ่มงานได้เพียงไม่กี่เดือน ทุกคนบ่นว่าอยากลาออก เพราะที่นี่มีผี และมีบางสิ่งบางอย่าง ที่ตามมากับของเล่น น้องแอนก็ได้เล่าว่า เมื่อวานนี้ก่อนกลับบ้าน ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงมาเรียกเสียงคลางยานว่า พี่จ๋า พี่จ๋า แต่พอหันกลับไปมองก็ไม่เห็นใคร ตอนนั้นรีบปิดมอเตอร์ไซค์กลับบ้านโดยไม่กล้าบอกใครในร้าน คุยไปได้สักพัก ทุกคนต่างแยกย้ายกันไปทำงาน ฉันเดินเข้ามาในสต็อก น็อตที่เพิ่งมาถึงร้าน ก็เดินตามมาที่หลัง แล้วพูดกระชากเสียงใส่ฉันว่า พี่ก็รีบเปิดคอมเร็วๆดิ จะให้สอนจริงๆไหมวะเนี่ย ฉันรู้สึกมาตลอดว่า น็อตไม่อยากสอนงานให้ ด้วยสีหน้าท่าทางที่ไม่เต็มใจ พูดจามาให้เกียรติสารพัดอย่าง ทั้งที่ฉันพูดดีกับเขา และในบางครั้งยังลามปามไปถึง พูดจาทะลึ่งตึงตังใส่ วันนั้นฉันเองเริ่มที่จะทนไม่ไหว แต่ละจู่ๆพี่เต๋าก็วิ่งพรวดพราดเข้ามาในห้องสต็อก ทำเหมือนกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างด้วยความตกใจ เลยถามว่าวิ่งหนีอะไรมา ซึ่งพี่เต๋าก็ถึงกับละล่ำละลักออกมาว่า พี่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ เสียงนั้นน่ะ มันตามพี่มาไม่หยุด มันต้องเป็นเด็กผีตัวเดิมแน่ๆพี่จำเสียงร้องไห้นั้นได้ แล้วจากนั้นน้องจิ๋ว ก็วิ่งตามมาสมทบด้วยคน พูดเสียงสั่นเครือออกมาทั้งน้ำตาว่า ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เหมือนกัน พอหันหลังไปมอง ก็เป็นเด็กผู้หญิงถักเปียสองข้าง กำลังยืนจ้องมาด้วยใบหน้าเศร้าสร้อย แล้วทำมือจะให้ช่วยอุ้มและพูดว่า แม่หนูอยู่ไหน อุ้มหนูไปหาแม่ที ประโยคนั้นทำให้น้องจิวตกใจมาก จึงรีบวิ่งตามพี่เต่าเข้ามา ซึ่งคนทุกคนก็แตกตื่นตกใจ ตอนนั้นพวกเราก็หันไปมองน็อต ที่ไม่แม้แต่จะพูดอะไร แต่มีสีหน้าตื่นกลัวและหน้าซีด และวันนั้นน้องจิว ก็ขอลาออกในทันที ไม่นานทุกคนก็พยายามเดินออกไปเผชิญหน้าต้อนรับลูกค้าตามหน้าที่ มีเพียงฉันที่คลุกตัวอยู่ในห้องนี้เพียงลำพัง บอกตามตรงว่า ใจมันวิววิว เสียวสันหลังเวลานั่ง เพราะเริ่มรู้แล้วว่าที่นี่ไม่ธรรมดา ช่วงบ่ายแก่ๆ ก็มีรถขนส่งของเล่นมาส่ง ฉันก็นับสินค้า และยังคงต้องขนของพวกนั้นเก็บเข้าที่อยู่เพียงลำพัง โดยไม่มีใครมาช่วย แม้แต่นายน็อตก็ไม่ช่วย ฉันเริ่มคิดว่าคงไม่เหมาะกับงานนี้ ฉันจึงเริ่มมีอาการปวดเข่าและปวดหลัง จากการต้องยกของหนักเกินกำลังทุกๆวัน ต่อมาฉันเริ่มรู้สึกว่าน็อตน่ากลัว เพราะวันนั้นเห็นได้กับตามา น็อตได้ถ่มน้ำลายลงไปในกล่องข้าวที่ฉันซื้อมา แล้ววางทิ้งเอาไว้บนโต๊ะ แต่พอถาม เขาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้บ้วนอะไรลงไป ก็แค่เปิดดูว่าซื้ออะไรมากิน ฉันเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพี่เต่า แต่พี่เต่าก็บอกว่า จุดนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด จึงไม่สามารถเอาผิดน็อตได้ ฉันก็เลยต้องระวังตัวมากขึ้น กระทั่งช่วงเกือบจะสิ้นเดือน ในวันนั้นฉันมาร้านเช้ากับทุกคน ขณะที่กำลังกวาดร้านอยู่นั้น ก็เห็นหลังไวๆของชายชราเสื้อสีขาว ซึ่งมองดูแล้ว คงเป็นอากงอย่างที่เขาพูดถึงกัน ตอนนั้นยังไม่ทันที่จะเปิดร้าน ฉันก็เดินตามตั้งใจว่าตอนนั้นอยากจะเห็นหน้า ทั้งที่ใจก็ตุ้มๆต่อมๆไม่ใช่น้อย เพราะอากงเป็นผี อย่างที่น้องบอกขึ้นมาจะทำยังไง แต่หลังจากที่พยายามเดินตามอากงไป โดยเป็นการเดินที่เร็วที่สุดในชีวิต แต่ไม่ว่าจะเดินตามอย่างไรก็ตามไม่ทัน นาทีนั้นเหงื่อแตกออกเต็มหน้า แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าที่ดังเปาะแปะ วิ่งตามฉันมาจากด้านหลัง เหมือนต่างคนต่างวิ่งไล่ตามกัน พอฉันหันกลับไปมอง ก็ไม่เห็นว่าจะมีใคร ในตอนนั้นเริ่มที่เหนื่อยมากๆแล้ว แต่ก็แปลกอยู่เหมือนกัน ที่ฉันก็ยังไม่ยอมหยุดวิ่ง จนกระทั่งเสียงอากงตะโกนบอกกับฉันว่า อย่าหันหลังไปมองเด็ดขาดนะ แต่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ ฉันหยุดวิ่งตามด้วยอาการหอบถี่ พอมองตรงไปข้างหน้า ปรากฏว่าไม่เห็นอากงแล้ว ไม่รู้ว่าเดินหายไปทางไหน แล้วฉันจึงหันหลังกลับไปมองยังเสียงที่วิ่งตามมา เชื่อไหม นาทีนั้นฉันสลบไปเลย มารู้สึกตัวอีกที ก็เห็นว่าตัวเองกำลังนอนอยู่ในห้องสต็อก ท่ามกลางน้องๆในร้าน ที่พยายามปลุกเรียก และพร้อมใจถามกันว่าเป็นอะไรไป ฉันรีบลุกขึ้นมานั่งกอดเข่าตัวเอง พูดเสียงสั่นๆออกมาว่า โดนผีเด็กหลอก ฉันเล่าว่าในนาทีที่หันกลับไปมอง ทำให้เห็นเลยว่า มีบางสิ่งวิ่งตามฉันมา ซึ่งเป็นเด็กหญิงถักเปียก แต่ตัวเด็กเน่าเฟะ ร่างกายเต็มไปด้วยเลือด รู้ทันทีว่าโดนผีหลอก และคิดว่าอากง ก็น่าจะเป็นผีเจ้าที่ ตอนนั้นคงพูดเตือนไม่ให้หันกลับไปมอง เพราะกลัวว่าจะเห็นเด็กผีนั่นแหละ เมื่อเรื่องเริ่มบานปลาย ทุกคนก็เล่าความจริงให้ฟังว่า รถสำล้อเด็กเล่นคันนั้นเป็นคันเดียวกับที่พวกเรามักจะเห็นว่า ถูกเคลื่อนย้ายและเคลื่อนไหวเองอยู่บ่อยๆรวมถึงเห็นวิญญาณเด็กปริศนามาปั่นเล่น ราวกับว่าเธอเป็นเจ้าของ ของเล่นชิ้นนี้ ต้องย้อนหลังไปประมาณ2 เดือนก่อน ที่ฉันจะเข้ามาทำงานนี้ ในวันนั้นรถขนส่งของที่ร้าน ขับออกไปเอาของเล่นจากร้านขายส่งอีกร้าน ซึ่งรถที่เอาออกไปเป็นกระบะธรรมดา วันนั้นนัดนั่งไปด้วย และขากลับนึกไงก็ไม่รู้ ขอขับแทนพี่ขนส่ง ในระหว่างทางที่กำลังเลี้ยวออกจากร้านขายส่ง น็อตก็ไม่ทันได้สังเกต ว่าซ้ายมือตรงทางม้าลาย มีคู่แม่ลูกที่กำลังวิ่งข้ามถนน จึงทำให้รถพุ่งชนเข้าสองแม่ลูก และโชคร้ายซ้ำ ที่ดันมีรถหกล้อ กำลังแล่นมาทางตรง และเบรกไว้ไม่อยู่ ทำให้รถหกล้อกระแทกรถขนส่งเข้าอย่างจัง ว่ากันว่ารถสำล้อของเด็กเล่นสีแดงคันหนึ่ง มันหล่นมาจากหลังกระบะ ตกไปอยู่อ้อมแขนของเด็กน้อยเคราะห์ร้าย ก่อนที่เด็กจะขาดใจตาย ส่วนแม่ของเด็กก็น่าสลดใจมาก เธอถูกรถอัดก๊อปปี้เสียชีวิตทันทีเช่นกัน เหตุการณ์สุดสลดผ่านไป คดีความก็ได้เฮียช่วยไกลเกลี่ยครอบครัวผู้เสียชีวิต น็อตก็ยังคงต้องชดใช้เงินในส่วนต่างๆโดยเฮียหักเงินออกไปในทุกเดือน หลังจากนั้นน้องๆในร้าน ก็รู้ว่าสามล้อเด็กเล่น ที่ถลายตกลงไปในอ้อมแขนเด็กน้อย ไม่ได้รับความเสียหาย เฮียจึงสั่งให้น็อต เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดคราบเลือดที่ติดอยู่ แล้วเอาไปวางขายในแผนกต่อด้วย และน่าแปลกที่ตัวนั้น ยังขายไม่ออกจนถึงทุกวันนี้ และมีหลายครั้งที่กล้องวงจรปิดจับภาพและเห็นว่า สามล้อเคลื่อนออกมาเอง ยิ่งในตอนกลางดึก ไม่ต้องพูดถึงเลย ของเล่นชิ้นอื่นในร้าน ก็มักจะโดนรื้อค้นออกมาเล่น กระจัดกระจายไปทั่วอย่างปริศนา ซึ่งสันนิษฐานว่า วิญญาณของหนูน้อย คงผูกติดกับของเล่นชิ้นนี้ จนไม่ยอมไปไหน อาจไม่ใช่แค่น้อง ที่เป็นฝ่ายถามหาแม่ แต่แม่ของน้อง ก็อาจยังวนเวียนอยู่บนถนนจุดที่ตาย โดยที่เธอยังพยายามตามหาลูกสาว จากผู้คนเท่านั้นอยู่เหมือนกัน หลังจากได้รู้ความจริง ฉันก็ทนทำงานต่ออย่างหวาดผวา จนล่วงเข้าปลายเดือนที่สอง ฉันเริ่มได้เห็นน็อตมีอาการแปลกๆชอบพูดคนเดียวบ้าง ดูหวาดกลัว และไม่ค่อยสุงสิงกับคนในร้าน ส่วนเฮียก็ไม่ได้สนใจจะไถ่ถาม เอาแต่สั่งงานลูกน้องลูกเดียว จนฉันอดที่จะเข้าไปคุยกับน็อตด้วยความสงสารไม่ได้ ก่อนที่น็อตจะยอมขอโทษ ที่แกล้งถ่มน้ำลายลงไปในกล่องข้าว พอถามว่าทำไปทำไม น็อตสารภาพว่าได้ยินเฮียกล้าแกพูดกับเต่าว่า ฉันทำงานดีกว่าน็อต ก็จะเอาฉันมาแทนที่เขา น็อตก็เลยไม่ชอบขี้หน้าฉัน ซึ่งฉันก็ไม่ได้จะเอาผิดอะไร แต่แล้วมันก็ทำให้ฉันได้รู้ว่า สิ่งที่น็อตเจออยู่ทุกวันนี้ คือวิญญาณเด็กที่เขาขับรถชน ยังตามหลอกหลอนไม่เลิก แถมคราวนี้ไม่ใช่แค่ผีเด็ก แต่เป็นวิญญาณแม่ของน้อง ก็เริ่มตามมาสมทบด้วย น็อตเปิดใจเล่าโดยสีหน้าท่าทางหวาดกลัวว่า คืนนั้นกลับมาเอาของที่ร้าน ตามคำสั่งของเฮีย ในตอนที่เปิดไฟก็ตกอกตกใจ ที่ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังอยู่ในลาน เธอจึงถามเอาไว้ว่าเป็นใคร แล้วเข้ามาได้ยังไง แต่เธอก็ไม่ตอบ เดินตรงเข้าไปข้างหน้าเรื่อยๆจนเขาต้องเปิดไฟไล่ตามไป และได้เห็นเต็มสองตาว่า ผู้หญิงคนนั้นกำลังอุ้มลูกสาวขึ้นมาขี่คอ และใบหน้าของสองแม่ลูก ก็ค่อยๆเปลี่ยนไปใบหน้าที่เต็มไปด้วยเลือด พอเห็นอย่างนั้น น็อตจำได้ทันทีว่า เป็นสองแม่ลูกที่ตัวเองเคยขับรถชนตาย จึงรีบวิ่งกลับออกมาจากร้านอย่างไม่คิดชีวิต ฉันเองก็ได้แนะนำให้ไปทำบุญให้พวกเขา ถ้ามีโอกาส ก็บวชอุทิศบุญให้ยิ่งดี เพราะเขายังคงตามมาอาฆาต ชีวิตคนทั้งคน จะไม่ให้คนตายไม่รู้สึกอะไรก็คงเป็นไปไม่ได้ หลังจากที่พูดแนะนำไป ก็ได้รู้ว่าน็อต ไม่ได้คิดจะทำตามเลย ไม่แม้แต่จะทำบุญให้สองแม่ลูก ยังคงใช้ชีวิตเช่นนั้นไปเรื่อยๆซึ่งหลังจากทำงานมาได้เพียง2 เดือนเต็ม ฉันก็ขอลาออก เพราะอาการปวดหลังมันทวีคูณขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวัน ฉันเป็นผู้หญิงคนเดียว ที่ต้องยกของหนักเกินกำลังเข้าโกดัง และทุกวันอยู่คนเดียว อีกอย่างคือการต้องอยู่กับสิ่งลี้ลับ ฉันยังคงได้ยินเสียงอะไรแปลกๆในหลายๆครั้ง จนรู้สึกจิตตก พอหลังจากที่ฉันลาออกไป ฉันได้ยินข่าวน่าสลดใจจากปากน้องแอน ที่ติดต่อมาบอกว่า หลังจากฉันลาออกไปแล้ว ก็มีน้องพนักงานพากันลาออกตามเป็นพรวน ส่วนของเล่นชิ้นนั้น ไม่อยู่แล้ว ถูกเอาไปไว้ที่วัด ที่เลวร้ายที่สุดก็คือ ปัจจุบันน็อต กลายเป็นคนวิกลจริตไปแล้ว ทุกคนสันนิษฐานว่า คงเจอวิญญาณสองแม่ลูก ตามหลอกหลอนจนสติหลุดไปนั่นแหละครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้